ก็คือในเรื่องของพลิกขั้วสลับข้าง พลิกลิ้น นะครับตบัดสัตว์ ไม่เป็นไปตามที่พูด เนื่องด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่หนึ่ง สอง สาม สี่นี่คือสิ่งที่ สัญญิงสัญญากับประชาชนแล้วเนี่ยก็คือพลิก ก็คือไม่เป็นไปตามที่พูดนี่คือทำให้ประชาชนมวลชนส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ชอบนะครับ อ่านะเราเราต้องแยก นโยบายต่างๆไม่ตรงปก อย่างแจกเงินดิจิตอลก็เป็นการแจกเงินธรรมดา นี่คือสิ่งที่บิดพลิ้วไม่ตรงปกประชาชนไม่ชอบ อ่า อีกข้อหนึ่งไม่กู้มาแจกแต่ก็กู้มาแจกอันนี้ก็ประชาชนก็ไม่ชอบ นี่คือหลักๆที่ทำให้พรรคเพื่อไทยเสียมวลชน ก็คือพูดง่ายๆเกี่ยวกับคำพูด หลายคนก็บอกว่าถ้าเป็นนักการเมืองเรื่องคำพูดสำคัญถ้าบิดเรื่องคำพูดเสร็จก็จบอนาคตการเมืองมันก็เป็นเรื่องจริงอันนี้เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องที่ต้องตระหนักเพราะเป็นบุคคลสาธารณะเป็นคนที่ต้องมานั่งกุมอำนาจบริหาร ประเทศนะครับอยู่ในมือเพราะฉะนั้นคำพูดของผู้บริหารนะ โดยเฉพาะเป็นรัฐบาลนี้นะจะพูด อย่างทำอย่างไม่ได้ นี่คือทำให้พรรคเพื่อไทยเสียมวลชน เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ประชาชนนะส่วนหนึ่งไม่เข้าใจ และไม่ชอบและไม่ปลื้ม นะ ในส่วนที่รัฐบาลแสดงออกมาในลักษณะแบบนี้ นะครับอ่าอันนี้คือส่วนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิเคราะห์กันตอนนี้ผมถึงบอกว่าส่วนไม่ชอบก็คือไม่ชอบผิดกฎหมายก็คือผิดกฎหมายอ่าไม่ว่าจะเป็นชั้นสิบสี่นะหรืออันพายธรณีสงฆ์หรือจันสองล่าหรือครอบครองไม่ครอบงำหรือจะแก้กฎหมายครอบครองที่ดินเก้าสิบเก้าปีก็แล้วแต่ละครับนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะไอ้ตรงเนี้ยนะครับ ก็ อยู่ในกระบวนการ แต่พอเขามีอำนาจเนี่ย ก็ต้องดูว่าบริหาร นะครับ สถานการณ์ได้ดีขนาดไหนอย่างคุณทิมพิธาให้ ให้สัมภาษณ์คุณเห็นไหม สิ่งต่างๆต่อไปจากเนี้ยก็ดู นะครับความคิดของคนที่มันเป็นผู้นำ นะครับสิ่งที่โดนถ่ายทอดออกจากผู้นำเป็นไงมั่งบริหารประเทศเป็นไงมั่งเข้าท่าไหมเออมีไหวพริบมีวิชั่นมีนะครับ หัวสมองที่จะมาแก้เศรษฐกิจได้ไหม นี่ คุณทิมพิธามองในลักษณะแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อไปสัมภาษณ์ว่าแล้วพูดผิดพูดถูกแบบมันเป็นยังไงล่าสุดเนี่ยแม่น้ำโขงนี่ยังไงเนี่ย แม่น้ำปิงไหลไปแม่น้ำโขงนี่คือยังไงเนี่ย นะคุณทิมพิธาก็บอกว่า มันก็ไม่ใช่สาระ ที่สำคัญนะ สาระสำคัญคือเขาต้องการสื่อสารอะไรให้กับประชาชนมากกว่า ในลักษณะแบบนี้นะครับ ในเมื่อวานนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารต่างๆเนี่ยสังเกตได้ว่าคุณทิมพิธาก็ไม่ได้ไป พูด นะครับในเรื่องของการติ จากคำพูดจากการอ่าน iPad หรืออะไร สิ่งต่างๆเหล่านี้ของตัวนายกเลยแต่คุณทิมพิธาเขาก็จะอธิบายในลักษณะว่าประโยชน์อะไร ที่ประชาชนที่นายกรัฐมนตรีขึ้นแถลงบนโพเดียมเนี่ยประชาชนได้ประโยชน์อะไรมากกว่าหรือต้องการสื่อสารอะไรให้กับประชาชนฟังมากกว่าอันนี้คือเป้าประสงค์หลัก ส่วนอื่นเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญ นะเออนั่นแหละผมถึงบอกไงว่าในระดับแบบแบบเนี้ยเขาจะมองในลักษณะถึงถึงหัวข้อในการพูดมากกว่า เออเพราะฉะนั้นพอโจมตีเข้าโจมตีเข้าเห็นไหมครับ โจมตีเข้าโจมตีเข้าเนี่ยคุณอย่าลืมนะ คุณยังจำบุคคลที่โลกไม่ลืมได้ไหม ยังจำบุคคลที่โลกไม่ลืมได้ไหม ลุงตู่ไง เป็นไงโจมตีเข้าโจมตีเข้าเดี๋ยวนี้เป็นไงคิดถึงเขาอ่ะ คิดถึงลุงตู่เป็นไงมีใครคิดถึงลุงตู่บ้างไหมเนี่ยสวัสดีน้องยุ้ยนะครับ เกลียดความเห็นแก่ตัวนี่นี่แหละครับ เนี่ยคุณกัญญาณัฐคือเขาจุดยืนเขาคือบางทีคนเรานะบางทีไม่ชอบก็คือเราก็มีเหตุผลค้ำยันว่าทำไมถึงไม่ชอบอย่างลุงตู่เนี่ยเห็นไหม หลายคนก็ไม่ชอบไม่ชอบเดี๋ยวนี้ก็น่าจะคิดถึงลุงตู่กันเยอะเลยล่ะผมว่า เห็นไหมเพราะว่าแรงกระทืบไปเยอะมากเลยสมัยลุงตู่เนี่ยเก้าปีเนี่ยตอนนี้เนี่ยคิดถึงลุงตู่กันเป็นแถวเลย เออเนี่ยคุณใหญ่เนี่ยเห็นไหม นะครับ ผมถึงบอกว่าแปลเปลี่ยนได้ได้เสมอแหละแต่ว่าคนบางทีพอยึดหลักความถูกต้องเนี่ยเขารับไม่ได้กับการตบัดสัตว์กันอะไรอย่างเงี้ยนะของนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นส่วนที่ทำให้ตัดสินใจไม่กาเบอร์ หรือไม่เลือกพรรคเหล่านั้นมามีอำนาจอีกครั้งหนึ่งก็แค่นั้นเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยคุณอย่าลืมนะว่า แรงแรงคัดค้านเหล่านี้บางทีมันเป็นกระแสตีกลับนะสิ่งที่ผมมาไลฟ์วันนี้ผมต้องการสื่อสารแค่ว่าคุณเห็นไหมการร้องซีซัวร้องซีซัวร้องไปร้องร้อยแปดพันเก้าเนี่ยมันจะเป็นการเรียกคะแนนความสงสารให้กับรัฐบาลให้กับตัวนายกแค่นั้นเองครับ วันนี้เนี่ยคุณอย่าลืมนะการ ขึ้นบนโพเดียมของนายกการอ่าน iPad หรือการอ่านถ้อยแถลงการอ่านโพยเนี่ยวันนี้เนี่ยถือ ถือว่า จะเป็นเรื่องธรรมดาไปไปเสียแล้วอ่ะตอนนี้คุณอย่าลืมนะ ต่อไปจากนี้นายกนะไปถ้อยแถลงที่ประเทศไหนในสุดยอดเวทีผู้นำไหนเป็นการอ่าน iPad หรืออ่านโพยเป็นเรื่องธรรมดาไปเสียแล้วนะ แต่ททีนี้ไอ้การโจมตีโจมตีอยู่เรื่อยๆเนี่ยเอ่อนะครับ ทั้งมีสาระและไม่มีสาระเนี่ยมันจะมองนะครับ ทำให้นายกเนี่ยมีกระแสบวก อ่ามีกระแสบวก นี่แหละคือสิ่งสำคัญคืออยากที่จะต้องการสื่อสารแค่นั้นเองนะครับส่วนเราจะไม่เชื่อใช่ไหมไม่เป็นไรโพลเนี่ยตอนนี้เนี่ยสามเดือนหนึ่งไตรมาสเขาจะทำโพลนะความนิยมของนักการเมืองมารอบหนึ่งแล้วเราจะได้รู้นะครับว่าโพลออกมาเนี่ยนะมันจะเป็นอย่างที่ผมพูดไหม ลองร้องไปสิต่อไปจากนี้มีคนร้องเหมือนกับคุณไพบูลย์เหมือนกับคุณธีรยุทธ์ร้องไปอีกร้องไปยาวๆแล้วยังไม่หยุดเนี่ยนะ เออมันจะเป็นอย่างที่ผมพูดไหม นะ นะครับ อืม สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกคนนะครับ ผมถึงบอกว่าไม่ต้องเชื่อผมว่าคะแนนความสงสารรัฐบาลเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวคุณคอยดูอีกเดือนเดือนกว่าๆเนี่ยเดี๋ยวโพลของนิด้าโพลจะออกมาอีก นะครับอืม ไม่คิดถึงลุงหรอก นี่เขาพูดถึงว่ามีคนคิดถึงแต่ไม่ใช่ทุกคน อ่าสักวันประชาชนจะตื่นรู้นี่แหละครับที่จริงๆคือไม่มีใครต้องการคนที่พูด ไม่จริงถูกต้องไหมมันก็เป็นเรื่องปกติแหละครับผมก็เช่นเดียวกัน <laughs> นะเออ สงสารทำไมเพราะอะไร <laughs> ไม่มีเหตุอะไรให้สงสารรัฐบาลใช่ไหม อีกเดือนกว่าๆยุบพรรคเหรอ <laughs> แต่ละคน คุณณัฐวุฒิกลับคำพูดเป็นไงบ้างตอนนี้คุณณัฐวุฒิก็นะครับกลายเป็น กลายเป็นบุคคลที่ พูดง่ายๆกระแสตีกลับเยอะที่สุดแล้วตอนนี้ นะสำหรับคุณเต้นคุณเต้นนะ เออ ได้ดีไงก็เขาอยู่กับรัฐบาลนะคุณกัญญาณัฐเขาก็ต้องได้ดีสิ เอออำนาจเขานักการเมืองมา ทานข้าว นะเยี่ยมใต้ขนาดนะมีหลายสาขาคุณ นะ เออ เขาก็ต้องขายดีเขาก็ต้องร่ำรวยเขาอยู่ เนาะแต่ชี้แจงเงินสี่สิบสองล้านไปแล้วนี่ใช่ไหม ตอนนี้ได้กันทั่วถึงหรือยังครับถามหน่อยหมายถึงอะไรทั่วถึงหรือยังเดี๋ยวก่อน นี่จะช่วยอ่านได้เลยแหละเพราะว่า ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย นะครับ ดิฉันยังรักพรรคเพื่อไทยอยู่ค่ะเนี่ยเห็นไหมมันมีทั้งคนรักและคน ไม่รักนายกและลุงตู่ สบายน่าสงสารตรงไหนอ๋อ <laughs> เนาะ เขาสบายจริงๆอ่ะเป็นถึงองคมงกงองคมนตรีใช่ไหม เออแต่มันมีคนไง เขาคิดถึง เออพอเขาเห็นนายกแพทองธารแล้วเขาคิดถึงลุงตู่ในลักษณะประมาณนั้น นะ เออเขาก็เกิดข้อเปรียบเทียบกันในลักษณะประมาณนี้นะอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ นำมาวิเคราะห์กันว่าอีกเดือนสองเดือนเนี่ยจะมีโพลขึ้นมาและจะดูว่ากระแสนะครับ ทางทิศทางทางด้านการเมืองความนิยมของนักการเมืองของใครเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างก็อยากให้ทุกคนดูนะเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนทำโพลแต่ผมกะประมาณว่าโพลมันต้องออกมาในลักษณะแบบนี้หรือไม่นะครับโพลจะต้องชี้นำอ่ะในทุกสิ่งทุกอย่างให้ ให้เราเนี่ยคิดตามและวิเคราะห์ตามว่าไอ้โพลเดือนหนึ่ง วันนี้ไม่ใช่เฉพาะ ฝ่ายค้านนะที่ติดตามโพลนะรัฐบาลก็ติดตามโพลนะครับ วันนี้รัฐบาลก็ติดตามโพลนะผมถึงบอกนะวันนี้เนี่ยรัฐบาลปลาบปลื้มกับโพลล่าสุดเหลือเกินเนี่ยและจะทำให้ดีขึ้นไปขึ้นไปเพราะวันนี้เขารู้ทิศทางเขารู้ target แล้วว่าทำยังไงให้กระแสดี เออเอาสินะครับ ไม่มีใครต้องการผู้นำพูดออกมาจากความคิดโดยไม่ต้องอ่าน เออ นะ นะครับ เมื่อไหร่ประเทศไทยจะมีนายกที่ถูกใจประชาชนสักทีอีกสองปีกว่า อีกสองปีกว่าเท่านั้นเองนะครับ ไม่นานแล้ว อีกยี่สิบเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้น อืม หมายถึงยี่สิบอะไรคุณ กัญญาณัฐ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ <coughs> นะครับ เนาะเพราะฉะนั้น อ้าว วันนี้ผ่านไปแล้วเปราะหนึ่งเห็นก็บอกว่ากลางเดือนตุลาก็จะมีนะข่าวออกมาอีกนะก็คือวันที่สิบห้านี้ เอ่อสิบห้านี้เลยสิบห้าคือภายในเดือนตุลานี้แหละมีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับในเรื่องของคนที่ไปร้องเรียนนะนะตัวนายกก็ดีจริยธรรมก็ดีในส่วนของ ที่ดินอันพายก็ดีมีการใส่เกียร์เร่งเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ซึ่งประชาชนก็จับจ้องและให้ความสนใจ นะ นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เนาะ เออ เอานะถือว่าเป็นการวิเคราะห์แนวโน้มนะของโพลก็แล้วกัน ว่าวันนี้เนี่ยพอเปิดออกมาอย่างเงี้ยหลังวันที่สิบเนี่ยนะครับนะเป็นวันที่สิบเอ็ดเนี่ยแล้วอีกเดือนเดือนเดือนกว่าเนี่ยโพลจะออกมายังไงก็ก็อยากให้ทุกคนลองวิเคราะห์กันดูนะครับอืม อืม ขนาดลุงตู่ออกไปแล้วเพื่อไทยมาบริหาร ไม่ดีเลยประเทศยังไม่ดีเลยต้องให้พรรคประชาชนมาบริหารอ่าคุณคันชิตบอกเนาะ นะครับ ผมก็ส้มนะถ้าเขาทำให้ประชาชน อยู่ดีกินดีได้ผมก็ ก็ต้องเอาคนที่ทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีนะคุณทัศวรานะ คุณใบชาสวัสดีครับ เนี่ยมันก็มี เอฟ ซี กันทั้งสองฝั่งนะครับแต่ว่า พูดกันตรงๆว่ามันก็มีจุดยืนนะ เอฟ ซี ก็มีจุดยืนและอุดมการณ์ของแต่ละคนเหมือนกัน นะอย่างคุณกัญญาณวัฒน์ก็ไม่ชอบคนตบัดสัตว์คน ดิ้นต้นกันล่อนตอแหลเขาก็ชัดเจนในตัวของเขานะอย่างคุณจิน อย่าง ใครอะ คุณ นิ คุณนิพรัตน์เนี่ยเขาก็ชอบเพื่อไทยเขาก็นะยังไงก็เพื่อไทยแต่จุดยืนเขาก็เพื่อไทย เบื่อนายกตกภาษาไทย <laughs> เจ๊ต้อยบอกนะเพราะฉะนั้น การเมืองเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องวิเคราะห์กันไปนะครับแล้วข่าวการเมืองเนี่ยมันมากันทุกวันคุณไม่ต้องห่วงข่าวการเมืองมาให้วิเคราะห์กันทุกวันผมก็อยากให้ติดตามกันนะเพราะว่านะมันก็มีเรื่องมาให้วิเคราะห์กันนะทิศทางต่อไปจากนี้นะจะมีการแต่งตั้งคนโน้นคนนี้กันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอีกอะว่าการแต่งตั้งเนี่ยในแต่ละคนเนี่ยก็ส่วนมากนะอันนี้คือในในในเรื่องของรัฐบาลนะต้องวิพากษ์วิจารณ์กันหน่อยคือแต่งตั้งคนที่ติดคุกมาแล้วคนที่ต้องโทษนะจะเอาให้หมดเรือนจำเลยหรือไงเอามาเป็นที่ปรึกษานายกส่วนมากที่ปรึกษานายกเนี่ยจะเป็นเพื่อนพ่อซึ่งโทษจำคุกกันมาแล้วทั้งนั้นจะเอาคนในคุกมาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีกันทั้งหมดทั้งคุกเลยใช่ไหม <laughs> นี่ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันจริงๆนะ ว่าแต่งตั้งคนอื่น ไม่ได้เหรออย่างคุณณัฐวุฒิอย่างนะครับ ใช่ไหมหลายๆคนที่ ต้องโทษคดีติดคุกมาหลายครั้งต่อหลายครั้งเนี่ย ก็มีการตั้งคำถามเหมือนกันนะครับ ว่าจะเอาคนแบบนี้มาเป็นที่ปรึกษานายกเหรอเป็นคนที่ศาลตัดสินแล้วมีความผิดเป็นนักโทษอาญาโดนขังคุกมาแล้วนะคนที่ดีกว่านี้มีอีกไหมเนี่ยมีการตั้งคำถามอยู่อย่างเนี้ยก็ต้องตอบคำถามสังคมให้ได้วันนี้คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนี่หมดแล้วนะ บอกหลายคนก็ชอบนะแต่นะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามคุณณัฐวุฒิเนี่ยวันนี้ไม่เอาคุณณัฐวุฒิเลยเพราะนะ เอากันตรงๆไม่ต้องแปลกระบวนความในสีหน้าและท่าทางการพูดลีลาการพูดของคุณณัฐวุฒิเนี่ยเหมือนเป็นบุคคลที่มีบุคลิกเอาตัวรอดได้ อยู่เป็นน่ะพูดง่ายๆภาษาไทยเขาเรียกอยู่เป็นน่ะเพราะฉะนั้นพอพูดถึงคุณณัฐวุฒิเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนฝั่ง นะครับ ประชาธิปไตยจริงๆโดนหลอก โดนหลอกให้เชื่อวันนี้คุณณัฐวุฒิบอกว่าอะไรต้องกลืนเลือดกลืนเนื้อตัวเองนะสถานการณ์เปลี่ยนการจับขั้วการเมืองก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้นความคิดทางการเมืองของคุณณัฐวุฒิก็ต้องเปลี่ยน เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้โดนแชร์กันจนคุณณัฐวุฒิไม่เหลือชิ้นดีอ่ะพูดง่ายๆนะครับ อืม จนคุณณัฐวุฒิไม่เหลือชิ้นดีนะครับ เนาะเพราะฉะนั้น ถ้าภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าเสียหมาคุณณัฐวุฒิตอนนี้นะครับเสียหมาจริงๆนะเสียหมาจริงๆนะครับเออ นะครับ เออพรรคประชาชนหาประสบการณ์เยอะๆนะครับเหลือสองปีเหลือเวลานะครับคุณอนงเรารักพรรคประชาชนคุณประภาดาเรารักพรรคประชาชนนะครับ เต้นมันนักโต้วาทีพูดไปเรื่อยนะคุณแบงค์บอกนะครับ เอาเร็วดิ เอฟ ซี พรรคประชาชนเยอะมากไหน เอฟ ซี เพื่อไทยมาดิ มีไหมเนี่ย นะ <laughs> เหมือนเรียกแขกนะ นะครับ เออ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ อืม นี่หัวข้อข่าววันนี้นะครับทักทายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นหน่อยนะครับ